พระราชดำรลัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวหัวข้อเศรษฐกิจพอเพียงหนส่วนสเศรษฐกิจพอเพียงนี้ให้ปฏิบัติเพียงครึ่งเดียวคือไม่ต้องปฏิบัติทั้งหมดหรือแม้แต่เศษหนึ่งส่วนสก็พอได้ปฏิบัติเกี่ยวกับการพัฒนามาช้านานแล้ว มาบอกว่าเศรษฐกิจพอเพียงนี้ดีมากแล้วก็เข้าใจว่าปฏิบัติเพียงเศษหนึ่งส่วนสี่ก็พอนั้นหมายความว่าถ้าทำได้เศษหนึ่งส่วนสี่ของประเทศก็จะพอความหมายของเศษหนึ่งส่วนสี่หรือเศรษฐกิจพอเพียงทำได้เพียงเศษหนึ่งส่วนสี่ก็พอนั้น ไม่ได้แปลว่าเซนหนึ่งส่วนสี่ของพื้นที่แต่เซนหนึ่งส่วนสของการกระทำพระราชดดำรัสเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนพรรษาสี่ธันวาสองห